ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ เก่าแล้วครับ ก่อนเห็นงาน ยามเช้า ข้างทางครับมือนี้ ฝั่งนี้ก็ เป็น ถนนเส้นชลประทานครับ ถนนเส้นสายนอก สายบ้านเล่าวันกว้างครับ สายนี่ ขันอยู่หุ่นครับ กะ เอา ขมานครับลุงโลดมาครับมือนี้ รีจ่อยว่าเสียออกมากะ ไทยขนครับ อ่ะ มาลุ่นไปน้ำกันครับ ว่าเสียวนกบินลง เบิ้งเหลี่ยมหาหลายหลาย กะเสียวขมานล่ะครับไปขึ้น ขึ้นเบิ้ง หาวอยู่ ไปเบิ่งจักสีใส่ต้นซักนี่ใส่ต้นหน่อยล่ะ ใส่ต้นหน่อยคือส่ง เบิ่งก่อน ไปเบิ่งทำเลไกลๆก่อน เอารุ่นเบิ่งครับอาจารย์เป็นยังไงไหมนี่ ครับรุ่นเบิ่งครับอาจารย์ ครับ ไปไปรุ่นเบิ่งบานเสียงเพลงก็ดังขึ้นมาพอดี โอ้โห ยังมีแต่แนวมันเถอะนอน เอา <laughs> เรียบร้อยครับ ข้าวเดียว มาถือตัวมันดุครับ <laughs> อ่ะ ขี่รถไปแล้วดอก ถือ ตัวเพิ่นดุ บ่ได้ยากครับมากกับข้าวเดียว บ่มีลีลาหยังดอกเต้นไปเต้นมาก็เหยียบรถดอก คันโตเพิ่นหาวเพิ่นคึก <laughs> ตั้งใดก็สิคือกันแหล้วเนาะ คันถือมองพ่อมองหาวมองหยัง เอา เอาขากล่องไปนำก่อน บ่ บ่เอาไปนำดอกเอามาอยู่รถพี่ละ <laughs> ภาพไม้ ว่าสิใส่ต้นหน่อย บ่ใส่ใส่มันต้นบักไง ใส่ต้นสักนี่ล่ะ ต้นแค่ทั้งพุ่นปัดอยู่ลับๆอยู่บังๆ มาที่แรกมาจับงา มันเป็นงาอยู่ไกลๆกับพะเนียดครับ มันก็ถือไว้อยู่ครับงาลักษณะนี้ มาเพิ่นก็มาจับค้อนเทียมก่อน เทียมใกล้ๆครับ เป็นงาใกล้ๆกัน อยู่หั่น อ่ะผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำผมเอา เอาไว้รถ เดี๋ยว อ่ะแล้วก็สิไป เบิ่งโตมันอยู่รถพุ่นแล้วเนาะ เอา มาทานเอาลงมาแล้วไปรถพุละบาน ข้าวเดียวสวย แดดไว้ครับย่ามนานานี่ เพื่อสิ แจ้งไว้ แล้วก็สิเป็นลักษณะคือน่านคำ หกโมง ทุ่มหนึ่งนี่ยัง ตะเวนยังบ่ทันตกดินช่วงนี้นานี่ เป็น แจ้งไว้น่านคำ นี่ตะเวนขึ้น สวยล่ะ เหมือนมันเป็นจักโมง นะ ว่าแต่สิสองโมงเช้า นี่ ตะเวนขึ้น พูด เอาหอดรถแล้วเอาขาตั้งกล่องออกมาตั้งก่อนบาด ตัวมันมาเบิ่งบาด กะสิ มันบ่แดดปานใดครับมื้อนี้ แต่ว่าสวยตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วล่ะ อักสิคิดว่าสิ เราเลาะอวยไปทางเมื่อแล้วก็สิ มีหมองลงก็สิลงก็สิใส่อีก คันบ่มีหมองก็คือสิเข้าบ้านนะครับ รองานรอการครับสุ เพิ่น รอคำสั่งเพิ่นอยู่ รอมาจำนะครับ เอ้า เบิ่งโตมันปะตัวใหญ่อยู่เว้ย เอา คำหมาน นก โทน ออกขาวๆครับนกตัวนี้ เป็น ขนโลนเด้อครับ นกนี่อยู่หมองได้คือกันขนไทยขน นี่ ตัวนี้ยังบ่ทันสุดอยู่แต่ก็ <coughs> หาวครับ เมื่อคืนฝนหน่อยแน่มาลอกปอกแป๊ก แข่งกับปกติ ขนปีกขนยังกับปกติ เอา มาทานกับเจ้าข้ามาน นี่ นี่อาจารย์ เพิ่นโทรเข้ามาถาม มาให้ให้คำแนะนำล่ะครับวิธีการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า คือบ่เฮ็ดแบบมีสาระ นกลักษณะนั้นมันเป็นตาเลี้ยงลักษณะนี้มันเป็นตาเลี้ยงคือบ่เฮ็ดจังซั่นเพิ่นว่า คือ ความรู้ผมบ่หลายปานนั้นครับ <laughs> เอาง่ายๆเลย เพราะว่าเว้าไปแล้วมัน มันบ่แม่นเข้าบ่ฮู้จักคักนั่นนะครับมันมันแล้วก็ลักษณะนกนี่ มันก็อยู่กับผู้มักขึ้นอยู่กับผู้มักนกแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่นี่บ่คือกันครับนกแต่ละโตว ลายจังซั่นโตจังซี่ขันดีจังซั่นซี่ มันมันมันก็ขึ้นอยู่กับนกครับผมว่า อันผู้เพิ่นเฮ็ดสาระเรื่องหมู่นี่ก็มีอยู่ ก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดกับอาจารย์ เพิ่นก็เฮ็ด อาจารย์หลายๆท่านเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ จังส่องมีสาระกับส่องของอาจารย์กฤษดาจังซี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่นะขออนุญาตขอ อนุญาตที่เอ่ยชื่อเนาะครับเนาะ เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ส่องสาระ ก็บ่ไปเฮ็ดนำเพิ่นล่ะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้ว ก็เฮาก็เบิ่งเพิ่นคือเก่า อันใดมันดีเฮาก็เอามาปรับมาใส่ แต่ว่าช่องของผมเป็นช่อง ต่อเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ความรู้ผมบ่หลายปานนั้น เรื่องนก นกอันนั้นมันเป็นจังซั่นนกอันนี้มันเป็นจัง มันเป็น มันเป็นจังซั่นนะครับ ก็เลย บ่เฮ็ดดีกว่า บ่เฮ็ดแบบมีสาระ นก แข่งจังซั่นมันเป็นจังซี่ ลายจังซั่นมันดีลายนี่มันหมาน มัน เฮา ฮู้บ่จริงทั้งลังเทื่อก็ได้มันมันมันก็ไปเว้ามันก็ อยากอายเพิ่นผู้เพิ่นเป็นนะครับ บ่เว้าดอก <laughs> <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเพื่อความบันเทิง นั่นล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ แนะนำให้เฮ็ดคลิปวิธีนั้นเฮ็ดคลิปวิธีนี้ก็ก็ดีแล้วครับเพิ่นแนะนำมาแต่ว่า บ่เฮ็ด <laughs> มันมันมีผู้เฮ็ดอยู่อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดหลายๆคนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่หลายๆช่องครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ช่องที่มีสาระก็ได้ ก็สิเฮ็ดแนวเดียวกันเบิดมันก็เบิ่งช่องเดียวมันก็แล้ว เป็นจังซั่น ก็ ขอบคุณขอบคุณคือเก่าครับ อาจารย์ทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับไปไปเก็บเก็บ